นนกุลโพสต์รูปหล่อแอฟทักษอรเข้าไปคอมเมนต์ทำชาวเน็ตกรี๊ดหนักมาก ตกสาวๆได้เยอะมากช่วงนี้สำหรับนักแสดงหนุ่ม นนกุลชานนท์ที่ไม่ว่าจะลุคไหนก็ดูดีไปหมดแถมตั้งแต่มีข่าวกับนางเอกสาวรุ่นพี่แอฟทักษอรก็ยิ่งฮอตเข้าไปอีกและยิ่งมีคนเชียร์แอฟนนกุลมากขึ้นเรื่อยๆเรียกว่าขยับทำอะไรก็มีคนสนใจโดยล่าสุดนนกุลได้โพสต์ภาพหล่อใส่ชุดสูทสีเขียวพร้อมกับแคปชั่นว่าเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาหวังว่าเสียงจะไม่บาดหูทุกคนจนเกินไปนะครับ งานนี้นอกจากจะมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์อยากดูผลงานของนนกุลแล้ว ก็ยังมีแอฟทักษอรที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าอยากฟังอยากฟังแม้จะเป็นเพียงคอมเมนต์สั้นๆก็ทำเอากองเชียร์และชาวเน็ตกรี๊ดกันหนักมากแม่ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ